สบายดีทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เฮาสิไป อ่าไปหาหนอนแลนเนาะเพราะเฮามาแต่ไกลพี่น้อง ไปหาหนอนแลนเพราะว่าเฮาเป็นคนหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วเนาะ เฮาเป็นคนผู้ดอยอาคาผู้ดอยเนาะอยู่ภูสูงพี่น้อง พึ่งพาธรรมชาติอย่างเดียวเนาะบ่ได้เอาเงินไปซื้ออยู่ตลาดเนาะ ไม่ได้เฮาไปอยากกินหยังอยากกินผักบ่เฮาก็ไปเก็บผักตามธรรมชาติเนาะ อยากกินหน่อบ่ในส่วนที่ฤดูมันสิออก เนาะ เฮาก็สิไปหาตามมัน และเฮาก็สิไปเก็บกินอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้พี่น้อง และมื้อนี้เฮามาประมาณอ่า เจ็ดคนเนาะ เจ็ดคน เฮาสิไปหาหน่อแลนเนาะพี่น้องเฮาสิไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ มันสิได้หรือบ่ได้ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะพี่น้องเพราะว่า อ่า จักสิออกหรือบ่ออกยังบ่ฮู้เทื่อเนาะหรือว่ามีคนเอาหมดแล้วบ่ก็ยังบ่ฮู้ ก็ซั้นเราต้องติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง ไผที่เข้ามาเบิ่งแล้วหรือว่าไผที่ยัง เอ่อกำลังสิเบิ่งเนาะ ก็อย่าลืมกด ติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดเนาะ อ่าวิดีโอคลิปใหม่ๆของอ่าข้าพเจ้า เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนอาข่าอยู่บนดอยว่าใช้ชีวิตแบบใดเนาะ หาเช้ากินค่ำแบบใดเนาะอย่าพลาดเลย สิบ่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปเนาะสบายดี สบายดีทุกคนเนาะเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามีอาหารเนาะอันนี้คืออ่าสิ้นไก่ที่ผลิตมาแต่ประเทศจีนเนาะ และเรามีข้าว เนาะ ห่อเข้าไปไปกินอยู่ป่าเนาะเดี๋ยวนี้เราหาหน่อกลับมาได้แล้วได้ระยะหนึ่งแล้วได้แบบพอกินแล้วพี่น้องนี่ นี่คือหน่อที่เราหาได้มื้อนี้เนาะ โอ้โหหน่อแลนหน่อแลน หน่อแลนพี่น้องหน่อแลนนี่คืออาหารธรรมชาติเนาะ สดๆบ่มีสารเคมีมีแต่หาเอาตามธรรมชาติเนาะ พวกเราแบ่งกันไปและหาได้มาส่ำนี้ ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเนาะพี่น้องที่สิเข้าไป เอาเนาะ ได้ส่ำนี้แล้วได้พอกินแล้ว